รอมแพงตอบกลับหลังเจอดราม่าคนไทยสมัยก่อนไม่กินหมู อีกหนึ่งประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงกันในละครพรหมลิขิตก็คือซีนกินหมูกระทะใน อี พี สอง ในโลกออนไลน์ก็มีการถกเถียงกัน คนไทยสมัยอยุธยาไม่หมูนะครับ เพราะคนไทยทำระบบปศุสัตว์ไม่เป็น จับปลาจับกุ้งในแม่น้ำแดกง่ายกว่า ตังก็ไม่ค่อยมี จะเอาตังที่ไหนไปซื้อหมูจากพวกเจ๊ก จะเลี้ยงไว้ล้มหมูแดกเองก็ไม่คุ้ม เพราะครอบครัวเดียวกินหมูทั้งตัวไม่หมด จะได้แดกสัตว์บกใหญ่ๆทีต้องรองานบุญล้มกันเป็นตัว แล้วเลี้ยงคนจำนวนมาก พวกแดกหมูมีแต่เจ๊กครับ ลองคิดง่ายๆ คิดออกไหมอาหารไทยสมัยก่อนจริงๆ มีอะไรที่ทำจากเนื้อหมูบ้าง เกี่ยวกับเรื่องนี้รอมแพลง ผู้เขียนนวนิยายเรื่องพรหมลิขิต ได้โพสต์ข้อความดักดราม่าเอาไว้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ช่วงที่ละครบุพเพสันนิวาสภาคแรกของพรหมลิขิตออกอากาศ และมีฉากที่กาลเกตสั่งทำกระทะปิ้งย่างหมูกระทะ โดยโพสต์ข้อความว่าเกรงว่าต่อไปจะมีการพูดถึงเนื้อหมูในอยุธยาว่าไม่มี เลยจะออกมาบอกไว้ก่อนนะคะ ในกรุงศรีอยุธยามีเนื้อหมูขายที่ย่านในไก่ตลาดน้อย เป็นย่านของคนจีนที่นิยมฆ่าแล้วกินเนื้อหมู ซึ่งที่นั่นก็ขายทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อเป็ดนะคะ มีบันทึกไว้ในพงศาวดารเรื่องของภูมิสถานในสมัยกรุงศรีอยุธยา เลยแต่งให้นางเอกไปซื้อหมูที่ตลาดนี้ คนจีนเข้ามาเมืองไทยสมัยไหนไม่แน่ชัด แต่สมัยสุโขทัยก็มีการนำเข้าช่างจีนมาทำเครื่องปั้นดินเผา และทำให้เกิดเตาทุเรียงในสมัยนั้น สมัยพระบรมไตรโลกนาถซึ่งเป็นช่วงก่อนหน้าสมัยพระนารายณ์ราว สองร้อย กว่าปีก็มีกรมท่าซ้ายที่มีพระยาโชฎึกราชเศรษฐีซึ่งเป็นคนจีนคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับจีนที่เข้ามา เมื่อมีชุมชนชาวจีน หมูพันธุ์ที่จีนนิยมกินก็น่าจะถูกนำเข้ามาด้วย ดังนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่าเนื้อหมูมีมานานแล้วค่ะ ในส่วนของข้อเท็จจริงเรื่องอาหารที่ชาวไทยสมัยกรุงศรีอยุธยานิยมกินนั้น มีบันทึกของบาทหลวงเอาไว้ จะนิยมกินปลาเพราะหาง่าย เนื้อหมูก็ถือว่าหายากค่ะ เพราะเป็นสัตว์ใหญ่คนไทยไม่นิยมฆ่ากินเพราะกลัวบาป จบนะ